สบายดีทริปใหม่จากแดนจำป่ามนียังอยู่ทีตามล่าหาป่ากินคนเขื่อนน้ำเทินสองเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สร้างอยู่ทงเพียงเมืองนากายแขวงกำมวนซึ่งเป็นพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีความหลากหลายทางสิวภาพหลายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและเป็นทะเลสาบที่มนุษย์สร้างขึ้นขนาด 4 5 0ตารางกิโลเมตรและมีพื้นที่ห้องรับน้ำฝนในเขตปานุรักษ์อีก4 0 3 9ตารางกิโลเมตรเฮดให้เกิดปริมาณน,น้ำฝนโดยเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่7 5 0 0ห้ 6, 6ล้านลูกบาทกเมตรในอ่างสามารถบรรจุน้ำได้หลายกัว่า3้อ30ล้านลูกบาทกเมตรถือว่าเป็นเคลือนไฟฟ้าขนาดใหญ่และน่าสนใจอีกเคลือนึง ของประเทศลาวของเขาเพราะว่าเคลื่อนดังกล่าวทันผสมชมนอกจากเขาจะนำไส้ไฟฟ้าแล้วเนาะประชาชนอ้อมขางเลื่อนยังทำมาหากินหรือว่าอาศัยเคลื่อนนำเทินสองนี่แหละในการนำรงซีบบทสิเป็นการหาป่าบอก,อการเห็ดไฮเห็ดนาเห็ดหัวเห็ดสวนแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ต่างเนาะอาศัยแหล่งน้ำดังกล่าวเพราะว่า ในการประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรมของประเทศลาวเฮาเนี่เนาะสิ่งที่มีความจําเป็นหลายที่สุดนั่น,นคือน้าแต่หากว่าขาดน้ําแล้วเนาะเอาบ่สามารถที่จะ,ะนำเพาะปลูกหรือว่าเลี้ยงสัตว์นีได้ก็ที่ว่าเป็นการสร้างเขื่อนที่มีความขนาดใหญ่และให้ประโยชน์เนาะลายที่สุดอีกแห่งหนึ่งในประเทศลาวแต่ว่าการตามล่าหาป่าเป็นคนเฮาในมือนี้เร,เริ่มเดินทางอ,ออกจากที่พักเฮาโดยการ กาเกี่ยมเครื่องต่างๆที่มีความจําเป็นเนาะเพราะว่าสเป็นสเสบียงอาหารและก็เครื่องนอนเครื่องนุง่งและอุป,ปรกรณ์ต่างๆโดยเฉพาะอุป,ปรกรณ์ไทยทำถ้าทีว่ามีความจําเป็นเนาะเขากาเขี่ยมไปเพราะว่าการเดินทางเที่นี่เขาบอกสามารถที่จะคาดเดาได้ว่าเขาติใไส้เวลายาวนานขนาดไหนและสิ่งสําคัญเขาจะไปพ่อเรื่าอุปสรรคข้างหน้านี่มันจะมีอย่างแน่เขาบอกสามารถที่จะคาดเดา ได้ว่ามันจะเกิดยัขึ้นกับพวกเขาเพราะฉะนั้นเขาต้องมีการกักเกี่ยวอุปกรณ์ต่างๆให้มีความพร้อมให้ลายที่สุดนะก็คือว่าห้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเนาะหรือว,ว่าห้อยสนห้อยนั่นแหละที่เขาเด็กกักเกี่ยวไว้หลังจากที่เขาคณะที่เขาขนย่ายอุปกรณ์เนาะจากเฮือนมู่เพื่อนของเขานี่แหละลงสูงเ่เือเนี่เขาก็ได้รับคาบอกเราคําบอกเราจากเพื่อนเขาที่เป็นพนักงานหรือว,ว่าเป็นทหารอ,อีกผู้นึงอีกเนาะ ก็คือท่านไม่ทอนผนก็เดว,เวล่ลถึงเรื่องของป่ากินคนให้เราฟังผลว่ามีแท้ผนว่ามีแท้มันมีป่าตัวย่งใหญ่ผว่าเป็นป่าตัวย่งใหญ่มีเกตก็คือข้อมูลตามข้อมูลแต่ว่าข้าพเจ้าว่ามาในแหละคนบอกแต่ว่าสิ่เขาได้ได้ข้อมูลตึมขึ้นมาก็คือว่ามันจะเป็นปา่าน้ำนักเนาะน้ำนักประมาณ3มห้อยโลโตซ้ำก็ต้นตาลนี่แหละผนว่าแงาเนี่สามเม็ดตายผนว่าเป็นให้ข้าพเจ้านี่ อ,อีกเนาะแต่ที่ว่าเป็นเป็นข้อมูลล่าสุดก่อนนะว,ว่าเขาบ้านมันช่เป็นแนวใดเพราะว่าเขาเขาบอมีข้อมูลมาก่อนเลยและการเดินทางนี่มันสิิไกลขนาดใดเขาก็ยังบโม้เพียงแต่ว่าประมาณอยู่ที่ประมาณ30ลักสามสิบลักทางน้ำกับ30ลักทางบกนี่มันก,การเดินทางคนตัางจะยุ่งยากเมว่าจะเป็นสายน้ำเทินเนาะสายน้ำอ,นอื่นๆโดวยเฉพาะน้ำของที่เขาเห็นกันจนะมีปริมาณน้ำนีำน่ค่อนข้างจะน้อยกว่าในอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นขา่าพเจ้า ก็คิดเห็นแน่นอนว่าอุปสรรคที่สําคัญที่เขาจะเดินทางมาน,นี่คือการเดินทางนี่แหละที่ว่าเป็นอุปสรรคสาคัญอย่างแน่นอนเนาะก็ทือว่าเป็นการจะได้กระามเนาะกะ็ถือว่าเป็นการสร้างประสบการณ์ก็แล้วกันเนะาะข้าพเจ้าก็ได้บอกกับทีมงานว่าจะได้กระามเนาะขอให้เจ้าเนี่ยอดทนเนาะเพราะว่าสิ่งเขาจะไปค้นหาเนี่ยคือเป็นสิ่งที่มาสัจจ์และเป็นสิ่งตบิษเนาะจากรายการที่เอา,าเหตุมาสิบกาปีเขาเคยค้นหาสิ่งเหล่านี้มาก่อนแต่หากว่าเขาเขาได้เขาเห็นก็ที่ว่าเป็น กำไรของชีวิตที่เกิดมาซาดหนึ่งแหละความได้ก็ที่ว่าวเป็นบทเฮียนได้บอกกับทุกกคนว่าไอป้ปากจิตพนในประเทศเราเฮาบ่มีนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้ว่ากับทีมงานไววเนาะหลังจากเขาใช้เวลาในการเดินทางเนาะจากาฝากหนึง่งของอ่างน้ำเทินเข้ามาอีกฝากหนึ่งของน้ำเทินก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบสัมบองไปไป่ายแล้วก็เข้ามาสู่ห้วยน้ำเทินซึ่งเป็นสายน้ำที่เราจะต้องเดินทางในมือนี้เนาะ กะถือว่าเป็นห่วยที่มีความแคบเนาะบกพร่องบันไดอยู่ประมาณาประมาณ80เมตรนะแต่ว่าสองฟังของห่วยเนี่ยเขาจะเห็นว่าจะมีต้นไม้ที่ยืนตายอยู่เพราะว่าเคลื่อนเด้ังมาโดนแล้วแต่เลยฟังกันไปเนาะก็จะมีความเขียวความใสความสดความสดชื่นของธรมรมชาตินี่โอ้บอกให้เลยธรมรมอมว่าเป็นสิ่งที่ข่าวพเจ้านี่คาดหวังมาก่อนว่านํำเทินทฮามันต้องเปิดแนวนี้เนาะเฉพาะเฉพาะสายน้ำเทินอย่างเดียว เขามาในห้วยน้าเพินอย่างเดียวแคบๆคนี่เนาะประมาณสโมงาปายกระสืิฮอดแกงหลวงก่อนซื้อทอดข้าพเจ้าก็จะบอกมูเค่อนทีมงานให้จอดทางสะกรเพื่อจะพักประทานอาหารและก็หลังจากนั้นะจะออกเดินทางต่อเนาะก็ถือว่าเป็นการพักพักซาพักเซาวสะกดพอเดินทางมาโดยเสียแล้วก็ประมาณเกือบสามสโมงาปายเนาะทีมงานของเรากได้พักก่อนพัประทานอาหารก่อน โมบานครับนะเอาโมบานนี่เอ็มเดย์โวบานนี่ไกด์นี่อเออจคกสัปโมงเขาสามสีสมส่สัปโมงสี่สัปโมงประมาณนี่งสามสัปโมงไดยหลังจากเขา,ท,เขาทานอาหารแล้วบ่ดนี้เขาก็เดินทางต่อเพราะว่ามีมู่เพื่อนที่เป็นทหารเนาะอย,ยู่จุดสมเมืองเฟืองน,นี่แหละเพิ่นมารอถ่าเขา เพราะว่าทางด้านของมูเพื่อนอีกคนนึงทานไม่ทอนนี่แหละเป็นประสานทานให้เนื่องจากว่าเฮายังบม่เคยไปมาก่อนสายน้ยาแห่งนี้เป็นการอำนวยความสะดวกให้โดยเฉพาะว่าเพือที่ไปโดยเฉพาะนี่แก้งหลวงนี่แหละมันค่อนข้างจะอันตรายเขาเด้มาพ่อกับมูเพื่อนที่เป็นทหารเพิ่นมารอถ่าเฮาเฮาก็ได้มีโอกาสลมกับเพื่อนน้อยนึงเกี่ยวกับความเป็นไปมาต่างๆเนะานะทักท้ายเนาะตามภาษามูเพื่อนกันแหละเพราะว่าเฮายังไม่เคยให้ไหนนั้นต่าแต่ว่ามูเพื่อนฝากกันมา เฮาก็ได้ดบอกจุปประสงค์เพื่อนว่าเฮาจะเดินทางไปยังอีกหมู่บ้านนึงเนาะอยู่ต้นน้ำนั่นคือบ้านหวังจ้างเพื่อนก็โอเคละ่ะทายเครื่องของจากลำหนึ่งใส่อีกลำหนึ่งเพื่อให้สะดวกก่การเดินทางเจ้าท่านประสมแก้งหลวงท่านประสมถือว่าเป็นเป็นแก้งขนาดใหญ่ทีกั้นของสายนำเตินโดยเฉพาะหากว่าเฮาไประยะของเ,อเดือน3เดือน4เดือน5เดือน6นี่เนาะ เหือ er ี่ค่อนข้างที่จะไปยากเพราะฉะนั้นแล้วพอมีประชานที่อาศัยอยู่หัอยอดน้าเทินนี่หากว่าจะลงมาายัางเมืองนากายมหอดจุดนี้ในระยะนี้เนาะต้องมีการทายเปลี่ยนเหือเพราะว่าเห er ือี่บางลําบ,บอสามารถที่จะลงได้และเส้นเดียวกันเพือ er สินค้าหรือว่าเหือโดยสารต่างๆที่มาจากน้ำเทินจากเมืองนากายที่จะพานแก้งหลวงขึ้นไปยังเมืองเฟืองบอ บ้านกกไพบอรหรือว่าบ้านบางจ้างบอนี่กจะต้องจอดเปลี่ยนเฮือนอยู่นี่เนาะเพราะว่ามันแก้งค่อนข้างจะใหญ่การเดินทางค่อนข้างจะลําบากนะถ้าหากว่าน้ําไหลแห้ง,หงมองนี้ทรรมสมนะเนาะเที่นบอสามารถที่จะไปได้เส้นเดียวกันในเมือนี้ของพวกเขาเนะมื่อมาหอดจุดหนีปับ๊บตามการบอกของทหารที่เป็นมูเพื่อนเขาแล้วนี่ก็ถือว่าเงาบอสามารถที่จะไปได้ต้องขนท้ายเอาอุป,ป,ปกรณ์สัมปาระาตต่างๆของเขานี่ออกจากเง,งาสะก่อน แล้วให้เฮือเป่าเป,าเป่าแรนขึ้นไปแต่ว่าผู้ที่ขับเฮือของเฮามาเนี่ยเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่มีความมั่นใจเนาะบ่ะมีความมั่นใจที่จะขับได้เนาะเพราะว่าเพิ่นเบิ่งสภาพแล้วเนาะเบิ่งสภาพแล้วน,ะน,าวนะาวน้า่อนข้ตั้งจะไหลแฮ้งแล้วก็มีหินดักอยู่ทางั้งหน้าเนาะพฉะนั้นมันว่าเพิ่นเพินเ่นบ่สานานเนาะเมื่อเป็นแนวนั่นข้าพเจ้าก็ได้ ได้ล,ลมกับผู้ที่เป็นคับเงินโดยสารนี่แหละทายเครื่องเนี่ยพานไปพันมาว่าเอาเงินลมกับเงินเพื่อขอความช่วยเหลือเพิ่มนึ่ง่วยคับเงินเอาขึ้นไปเมื่อเขาทายเครื่องออกเขาก็ขนเอาอุปกรณ์เนาะโดยการเป้การหาบี่แหละขามไปอีกฝั่งหนึง่งเนาะโดยการย่างตามแต่ฝั่งนี่แหละให้มันกลายแกงหลวงสะกอนอ่ากับประมาณาระยะทางประมาณมงค์หกเมตรหาหนึ่งห้อยเมตรนี่แหละเนาะ,นะกับพวกไก่ จากนั้นแล้วกับห้ยเป็นผู้มีความชำนาญน,นี่แหละครับเมื mm ่อเฮานี่ขข้นแก้งไปความตืน่นเต้นเนาถังเหมาะสมกับเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทีพันทีพันอุปสรรคไปแต่ข้าพเจ้าคิดว่านี่อาจจะเป็นเพียงการเริ่มต้นของการบจุภัยเพราะว่าการเดินทางของเขาอีกเงาไก่อาจจะมีหลายๆแก้งาะให้ข้าพระเจ้าและทีมงานนี่ต้องฝากความหวังไว้กับในท้าเหือเมื่อเอาขืนมาได้เนาะกับ mm hmm. คนอุปก mm hmm. รณ์เขา ขึ้นมาก่อนลหละลมใส่เหงอแล้วก็เดินทางต่อตอนนี้เขามีเหงาอ,อยู่สองลำน้ำกันหนึ่งก็คือเหงอที่เป็นไอ้น้องทหารที่มาหาเขาและลำอีกลำหนึ่งก็คือเหงออาที่มา,มาจากเมือ่อนากาย่นี่แหละเนาะขี่กันมาในระยะที่เขาไปคือระยะของอเดือน3เดือน4เดือนเนาน้ำของสายนําเทินต้นน้ำนีก่ก็ค่อนข้างจะแห้งเนาะและน้อยลงและจะเห็นพวกดินทรายขึ้นมาเพราะนั้นเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการเดินเหงอ เือกัวสิพานได้แต่ละจุดนี่ท่าน้สมต,ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะลําบากหลายเพราะว่าหน้ามันตื้นเน้ามันตื้นแล้วก็พวกดินทรายต่างๆก็จะเป็นห้องน้อยๆเนาะพอได้เือเฮานในผ่านไปได้บางจุดตกลงจากเหอหลักกันซุกเือแต่แต่เกิดมาก็เคยเห็นท่าน้สมการสุกเือเือคาแก้งคนว่าก็ถือว่าเป็นการสั่งประสบการณ์อย่างหนึ่ง